เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เผยมุมมองส่วนตัวว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ต่อให้ไวรัสระบาดหนักแค่ไหนก็ไม่สมควรริบแชมป์ซึ่งควรได้รับของลิเวอร์พูลเพราะเห็นเห็นกันอยู่ว่าผลงานสม่ำเสมอไร้ข้อกังขา ร็อดเจอร์คืออดีตนายใหญ่หงแดงชุดเกือบแชมป์ลีกเมื่อปี สองพันสิบสี่ แต่ทว่าทำไม่สำเร็จจนจะต้องแยกทางเมื่อเดือนตุลาคมปีต่อมา เรื่องราวผ่านมาก็ร่วม สี่ ปีครึ่งแม้ในใจลึกๆยังคงเคืองอยู่ แต่กับผลงานรูปธรรมที่เห็นเจอร์เก้นคล็อปนำทัพโกยแต้มทิ้งอันดับสองห่าง ยี่สิบห้า คะแนน ขณะที่เหลือการแข่งขันอีก เก้า แมตช์เดย์แบบนี้ ฟ้าถล่มหรือดินทลายยังไงลิเวอร์พูลก็สมควรได้รับแชมป์ที่รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปีในปีที่โคโรนาไวรัสระบาดใหญ่ทั่วโลก พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดของลีกในประเทศนี้ เล่นด้วยความสม่ำเสมอเรื่องตำแหน่งแชมป์ยังไงก็คู่ควรอย่างยิ่ง ผลงานของพวกเขาชั้นอ๋องรักษาระดับการเล่นเข้มข้นได้อย่างตลอดรอดฝั่ง พวกเขาคงต้องร้องไห้แน่หากลิเวอร์พูลไม่ได้รับความสำเร็จนั้น ขอชนะอีกแค่สองเกมก็แชมป์แล้วเชื่อว่าหากสามารถกลับมารีสตาร์ทซีซั่นได้ไม่นานก็คงปิดจ็อบได้อย่างไร้ข้อกังขาเพราะพวกเขาเหมาะสมกับมันแล้ว เรื่องน่าเสียดายเรื่องเดียวคงเป็นเรื่องการฉลองแชมป์แบบไร้แฟนบอลให้มีส่วนร่วมตามปกติเพราะคนที่นั่นรอคอยแชมป์นี้มานานมาก ในฐานะที่ผมเคยมีประสบการณ์ทราบว่าการลุ้นแย่งแชมป์ในสัปดาห์สุดท้ายมันเครียดแค่ไหนแต่ทว่าสุดท้ายเราก็จบแค่พระรองอะไรที่เตรียมไว้สำหรับพิธีฉลองต้องพับเก็บหมด ย้อนเหตุการณ์กลับไปในวันนั้นหากทำได้คงเจ๋งมากๆเราชนะและได้ตำแหน่งแชมป์ลีกโดยมีแฟนบอลเป็นสักขีพยาน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วยังไงลิเวอร์พูลก็คู่ควรกับตำแหน่งแชมป์สักที ตัวแทนของปากหลังชาวกาน่าเปิดใจว่านักเตะในความดูแลของเขาเตรียมโบกมือลาสโมสรหลังจากกลายเป็นส่วนหนึ่งในทีมของเลสเตอร์เวลานี้ ยูซิฟ อันฮัสซันซิบบา เอเย่นของดานิเอล อามาตีเปิดเผยว่านักเตะในความดูแลของเขาเตรียมตัวอำลาเลสเตอร์ซิตี้ในเร็วๆนี้ ปะการังทีมชาติกาน่ามีปัญหาบาดเจ็บข้อเท้าในเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด และไม่สามารถกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของร็อดเจอร์ได้เลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรากำลังมองหาโอกาสใหม่ๆสำหรับอามาตี เขากลายเป็นส่วนเกินภายใต้โค้ชคนใหม่ เราจะมาดูกันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ให้ดีที่สุดได้อย่างไร อามาตียังอยู่กับเลสเตอร์ แต่เขาไม่ได้ลงเล่นเพิ่มเติม เนื่องจากเขามีอาการบาดเจ็บ หลังจากหายเจ็บ เขากลายเป็นส่วนเกิน ดังนั้นมันจึงน่าจะมีทางออก ฮัมซา ชาวรี มิดฟิลด์ของเลสเตอร์ ให้สัมภาษณ์ถึงการใช้เวลาในช่วงเวลาที่ล็อกดาวน์ที่หลายคนอาจต้องพบกับความเครียด แต่มิดฟิลด์หัวฟูเชื้อสายบังคลาเทศผู้นี้ก็มีวิธีที่จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ เราผ่านมาครึ่งทางแล้วในช่วงของการล็อกดาวน์ ผมมักจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเล่นเกม PlayStation จนกระทั่งมันกลายเป็นเวลาที่ไร้สาระในตอนเช้า เพราะนั่นมันทำให้ผมรู้สึกเวียนหัว หากวันไหนผมตื่นสาย กิจวัตรประจำวันของผมก็จะผิดไปหมด และนั่นทำให้ผมต้องพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อชดเชยเวลาที่เสียไป การเริ่มต้นในวันหยุดให้เร็ว และทำใจให้สบาย เป็นสิ่งสำคัญสำหรับช่วงเวลาที่เหลือของวัน นอกจากนี้การมองโลกในแง่ดีคิดบวกเข้าไว้ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นเวลานี้ไปได้ การช่วยเหลือผู้คนมีน้ำใจให้กันไม่ใช่เรื่องยาก และมันก็ทำให้คุณดูดีขึ้นตามไปด้วย